สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาตำส้มตำกินเที่ยงนะครับ นี่ครับ นี่พริกมะนาวมะกอก ปลาร้าปลาร้าทำเองครับปลาร้าของยาใบทำเองครับยายใบทำเอง ตำแซ่บๆวันนี้ครับไปกินน้ำกันนะครับเด้อเอาลงมือตำกันเลยครับ ใส่พริกเลยครับใส่พริกเลย เผ็ดไปเลยพริกแห้งนะครับผมใส่ พริกสดเป็นบ่หอม ต้องพริกแห้งอย่างเดียว ตามเลยครับที่นี่ อ๋อลืมใส่ชูรสไปเลย ใส่หลายแซ่บหลาย เยอะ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  นี่ก็นี่ครับ มะนาวมะเขือเทศปั๊บ ปั๊บ ใส่มะเขือเทศ ใส่หลายก็แซ่บหลายนะครับเนี่ย จัดหนักไปเลย กรอบครับ ใส่ไปเลยหนึ่งลูก มะนาวครับ ไป ผมตำผมบ่ใส่น้ำตาลนี่ครับตำลาวเนาะ เขาเรียก เหมือนกับปลาร้าแล้วครับทีนี้ขั้นตอนต่อไป ใส่ลงไปเยอะเลย ใส่เป็นตัวนี่ครับใส่ลงไป ใครชอบฉีกนะครับโอ้ตัวใหญ่ๆนี่ใส่ลงไปแล้วครับเนี่ย ยั่ว ใส่มะละกอไปปลาจะเพิ่งใส่มะละกอไปก่อนเลย มันยิ่งเค็ม โอ้ หอมครับ มันก็เรียกตำลาวๆเลยครับเนี่ย ลาวแท้เลย ฝนก็ไปทำงาน วันนี้ผมหยุด ยั่ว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  เมียบ่อยู่ก็ทำกินเองได้ ไม่ต้องพึ่งเมีย ชิมชิมกันครับ เอาผ้า พอ แถมจักหน่อยปลาร้า ขาดปลาร้าจักนิด เสร็จแล้วครับทีนี้ นี่แซ่บ